สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ครับผมก็เมื่อวานนี้นะครับราคาอาจจะไม่ได้วิ่งมากมายนักนะครับเรียกว่าอยู่ในกรอบนะแต่ว่าก็มีข่าวสารที่น่าสนใจนะครับให้เราได้ติดตามกันนะครับผมขอเริ่มต้นที่การประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ก่อนนะครับปรากฏว่าตัวเลขออกมาไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับสำหรับ ตัวเลข PMI นะครับหรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อทั้งภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการของทางสหรัฐนั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเลขนี้มันควรจะอยู่ในระดับที่ 50 ขึ้นนะครับแต่ว่าปรากฏว่าออกมาเนี่ยต่ำกว่าคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวเลขของสหรัฐเมื่อวานนี้ก็เลยส่งผลให้ในระยะสั้นนะ US ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเป็นกราฟให้ดูนะครับเป็น ชุดนี้นะฮะที่ปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ ซื้อคืนกลับขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเราดูในภาพรวมเนี่ยในสัปดาห์นี้นะครับยังคงมีข่าวสารที่จะส่งผลต่อ ความผันผวนของ US ดอลลาร์อยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะโดยเฉพาะตัวของ GDP นะครับซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบไปยังนโยบายของเฟดในอนาคตด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าเราดูทางเทคนิคตอนนี้ US ดอลลาร์เนี่ยได้ปรับตัวหลุดโครงสร้างสามเหลี่ยมมาแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องรอลุ้นกันต่อไปเลยว่าการหลุดครั้งนี้จะเป็นการหลุดจริงๆหรือเปล่านะครับตลาดจะเล่นสามเหลี่ยมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการทำ false break นะครับเหมือนกับ การหลุดในฝั่งขาขึ้นไปนะครับให้นักลงทุนสับสนนะอย่างไรก็ตามนะแนะนำให้รอเทรดในช่วงขาออกหรือว่าช่วงที่ตลาดเปิดดีกว่านะครับจะทำให้พอร์ตของเราปลอดภัยมากขึ้นนะเพราะว่าตลาดอาจจะเฉลยทิศทางออกมาให้เราได้เทรดกันก่อนนั่นเองนะครับและส่วนข่าวที่สำคัญในวันนี้นะครับที่น่าติดตามนะครับเป็นข่าวในตารางก่อนผมขอมุ่งเน้นไปที่ตัวการประกาศดัชนีบรรยากาศทางธุรกิจของเยอรมนีนะครับเมื่อวานนี้สกุลเงินยูโรก็ ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับหลักๆเลยก็คือจากการอ่อนค่าลงของ US ดอลลาร์นั่นเองนะครับทีนี้ตัวเลขนี้เนี่ยมันอาจจะผลักดันให้เงินยูโรเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่านะ ใช้คำว่าถ้าเกิดว่า ตัวเลขมันออกมาดีขึ้นกว่าครั้งก่อนนะครับแต่ว่าคาดการณ์เนี่ยมันออกมาแย่ลงนะครับอันนี้อาจจะทำให้ราคาค่อนข้างสวิงในช่วงบ่าย 3 โมงวันนี้สำหรับสกุลเงินยูโรนะครับส่วนสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับวันนี้มีการประกาศตัวเลขรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB นะครับก็คาดการณ์ออกมาค่อนข้างแย่เช่นกันนะครับคาดการณ์ออกมาต่ำกว่าครั้งก่อนนะก็ อาจจะทำให้เกิดความผันผวนนะอย่างเช่นตอนบ่ายยูโรอ่อนนะครับ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยดอลลาร์อ่อนเช่นกันนะครับวันนี้ก็อาจจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า EU นะครับ EU GU เองเนี่ยนะครับก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับผมยกตัวอย่างเป็นตัว GU นะครับถ้าเราดูดีๆนะครับตอนนี้ก็ราคายังคงทำสามเหลี่ยมอยู่นะครับยังไม่ไปไหนและคาดว่าราคาน่าจะ รอการประกาศข่าวต่างๆให้เป็นที่แน่ชัดก่อนนะครับถึงจะเลือกฝั่งนั่นเองนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนดีนะครับส่วนข่าวที่ส่งผลต่อสกุลเงินปอนด์ของเราในวันนี้นะครับนะเราข้ามไปที่เงินปอนด์กันบ้างก็ตอนนี้นะครับสหราชอาณาจักรได้นายกคนใหม่แล้วนะครับก็คือคุณ Rishi Sunak นั่นเองนะครับซึ่งคุณสุนักเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาก่อนและการเข้ามาของเขาเนี่ยนะครับนะก็เรียกได้ว่าน่าจะสร้างความน่าเชื่อถือต่อสกุลเงินปอนด์ได้มากขึ้นนะครับด้วยประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารงานเกี่ยวกับการคลังแล้วก็การแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับอันนี้เป็นข่าวเก่านะฮะแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์เพราะว่าเป็นนโยบายเก่าๆที่คุณสุนักเคยหาเสียงเอาไว้นะครับก่อนที่จะ แพ้คุณลิสทัสไปรอบแรก นะครับนโยบายหลักๆเนี่ยหลังจากที่ผมได้อ่านเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมเงินเฟ้อนะครับแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจให้ได้เสียก่อนนะครับแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของวิกฤตพลังงานให้มันดีขึ้นนะรวมทั้งมีแผนที่จะปรับขึ้นภาษีด้วยนะครับซึ่งการปรับขึ้นภาษีตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้อังกฤษเนี่ยมีเงินคงคลังมากขึ้นนะครับแล้วเมื่อมีเงินคงคลังมากขึ้นเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามีสายป่านที่จะสามารถ แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามีการแถลงนโยบายที่ชัดเจนจากคุณสุนักและออกมาเป็นในทิศทางนี้เนี่ยอาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าได้จากความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่กลับเข้ามานะครับนะส่วนถ้าเกิดว่านโยบายนะครับออกมาอีกแนวนึงนะครับไม่ใช่เหมือนแบบเดิมเลยอันนี้ก็อาจจะสร้างความผันผวนหรือว่าการอ่อนค่าลงให้แก่สกุลเงินปอนด์ได้อย่างไรเราก็ติดตามกันดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนดัชนี Wall Street เมื่อวานนี้นะครับนะก็ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับก่อนที่สัปดาห์นี้ใครที่เทรด NASDAQ Dow Jones แล้วก็ S&P 500 นะครับให้ระวังนะจะมีการประกาศผลประกอบการของบริษัทขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นAmazon นะครับ Google นะครับแล้วก็ Apple โดยตรงนี้อาจจะส่งผลโดยเฉพาะ NASDAQ นะฮะหรือว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองนะที่อาจจะเกิดความผันผวนได้นะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับเรามาดูราคาน้ำมันกันบ้างราคาน้ำมันก็ในสัปดาห์นี้นะครับยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับไม่ไปไหนเมื่อวานนี้ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับเป็นไซด์เวย์ในระยะสั้นนะอาจจะต้องรอให้มีปัจจัยเข้ามากระทบก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยน้ำมันออกจากคลังของสหรัฐนะครับหรือว่าท่าทีของ OPEC รวมถึง ตัวเลขต่างๆของจีนนะฮะแล้วก็นโยบาย Zero COVID ด้วยนะครับที่มันจะส่งผลต่อความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรนะราคาก็ยังคงจะนิ่งๆอยู่นะครับและปิดท้ายกันที่ราคาทองคำ เมื่อวานนี้นะฮะราคาทองคำเรียกว่ายังคงทรงตัวนะครับก็ขึ้นลงเล็กน้อยนะครับนะอย่างที่บอกไปเพราะว่า US ดอลลาร์เองก็ วิ่งอยู่ในกรอบนะครับอาจจะมีการเทลงมานิดหน่อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะราคาทองคำนะให้เราโฟกัสที่การแข็งค่าหรือว่าอ่อนค่าของ US ดอลลาร์นะครับรวมถึงผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีของสหรัฐด้วยที่จะส่งผลต่อราคาทองคำได้นั่นเองนะครับอีกทั้งตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะครับช่วงนี้นะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาดีขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ US ดอลลาร์แข็งค่าได้นะจาก ในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยที่ 0.75% ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วน่าจะไม่ลด ไปกว่านี้แล้วนะครับนะอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยนะครับธีมมันเป็นธีมเดิมนะ US ดอลลาร์ในภาพรวมยังคงแข็งค่าอยู่นะครับถ้าเราเอาตารางดอกเบี้ยมา กลาง แล้วก็พิจารณากันนะครับแต่อะไรก็ตามก็ให้ระวังความผันผวนใน time frame ที่เล็กๆด้วยนะครับโอเควันนี้ผมขอฝาก ข่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ